สวัสดีเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน วันนี้อากาศ โซโล inte nära vägen kom hit เบิ่งพี่น้อง สวยงามไหมคะ สวยงามตามท้องเรื่อง เราสิมานั่งฟิงแดดพี่น้อง อันนี้ก็ประมาณ6:40แล้วเนาะอยู่ที่สวีเดน6:40จะทุ่มหนึ่ง ก็จะเป็นอย่างนี้นะตะเว็นยังอยู่สูงอยู่พี่น้อง มันก็จะมืดนู่นแหละประมาณ 3 ทุ่ม 4 ทุ่มนู่นแหละนะพี่น้องที่นี่ถ้าเป็นหน้าร้อนมันจะเป็นอย่างนั้นนะจ๊ะ เรามาดู น้ำตกเล็กๆที่สวนเล็กๆหย่อมของ ท่านข้าพเจ้าเด้อพี่น้องเด้อ สวยบ่พี่คะ <laughs> ตอนนี้6:40เด้อพี่น้องโอ้ยเห็นบ่พี่น้อง ดอกไม้จ้า สวยๆอยู่บ้านหน้าบ้านเนาะ กำลังบานเลย กำลังบานจ้า จะมาโชว์ดอกทิวลิปเนาะ สวยๆเนี่ย สวยๆหน่อยค่ะ สวยป่ะคะ สีคุณหญิง งามบ่ค่ะพี่น้อง ข้อยเฮ็ดจั่งใดข้อยทดลองไลฟ์สดเบิ่งเด้พี่น้อง สิไปนั่งอาบแดดทางใดเนาะ เราจะมาดูว่า เราจะ ทะเลาะ สิทุ่มหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย เรามานั่งเล่นกันอยู่ตรงนี้อาบแดดดีกว่า <coughs> นะพี่น้อง นั่งดู ดอกไม้ไปเด้อพี่น้องเด้อ ก็จะมีน้ำตกไหลลิดๆอยู่ตรงนั้นเนาะ เจโร่ทำอะไรอะลูกนะ จะให้ดู อันนี้ 40 กว่า 4 ทุ่มหนึ่งเด้อพี่น้อง อากาศสวัสดีเด้อจ้ะ โซโล่เข้าไปเหยียบอะไรของมาม่านั่นน่ะฮะ มาเลย เออ เห็นกระเทียมป่าข่อยบ่พี่น้อง กระเทียมป่า <laughs> ดูค่ะ เบิ่ง อันนี้เอามาปลูกที่บ้านเด้อพี่น้อง เขาเห็นแต่เพิ่นไปพากันลงคลิปไปเก็บอยู่ในป่าเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เอามาปลูกที่บ้านเด้อ เนี่ย แต่ต้นเล็กๆเกิดขึ้นเต็มไปหมดเลยนะ ปลูกพอได้เก็บกินเนาะ ขึ้นเยอะอยู่พี่น้อง มาดู อันนี้คือดอกไม้โชว์ใบด้วยพี่น้อง ถือว่าเป็น สวยงามนะคะ หน่อมันเป็นแต่สับไปแกงไปลวกกินกับป่นเนาะพี่น้อง อากาศตอนเย็น อากาศตอนเย็นที่สวีเดนจ้า ออนซอนแต่ดอกไม้ยามนี่แหละพี่น้อง สวยงามบ่ สวยบ่คะ นี่กำลังบานเต็มที่แล้ว เจโร่ทำอะไร ไม่รู้จะจัดสวนยังไงแล้วพี่น้อง อันนี้ก็จะซื้อดอกไม้มาปลูกอีก อันนี้คือผักกูดที่เพิ่นไปหาเก็บนำป่าเด้อพี่น้องเนี่ย ผักกูด เห็นบ่ ที่เขาไปเก็บ แต่อันนี้ไปเห็น ขี่รถไปเล่นไปเห็นแล้วก็ดึงมาแล้วเอามาปลูกที่บ้านนะพี่น้อง เอามาปลูก ดอกไม้ช่วงนี้ก็จะสวยงามนะจ๊ะ นี่กำลังบานเลยทิวลิป ปลูกผสมผสานเด้อพี่น้อง อันนี้ทิวลิปคือปลูกแบบผสมผสานกันไปเนาะ ไม่ได้ปลูกเป็นสีใครสีมันเนาะ อันนี้คือ เห็นไหมจ๊ะ สวยงามอยู่เด้ อันเนี้ยชุดดอกทิวลิปนี่เหมือนกระโปรงคุณอะไรนะ เจ้าหญิงเลย เนี่ยพี่น้อง <laughs> สีก็สวยสวย ดอกทิวลิปก็ดิ สีก็สวยงาม โซโล่ ให้หนูโซโล่ไปหลังบ้านกันไป เอาไปหลังบ้านกัน ดอกไม้ก็เกิดอยู่สู่หม่องสู่จุด ไปหลังบ้านกันพี่น้อง เมื่อวานค่อยเก็บดอกหญ้าฟันสิงโตเนาะตากแห้ง โอ้ยแพ้เกสรพี่น้องเอ้ยนะขี้มูกขี้ตาน้ำตาไหล จาม ต้องได้ไปอาบน้ำสระผมพี่น้องเอ้ย ดอกหญ้าฟันสิงโต พุ่นล่ะบานอยู่สู่หม่องพี่น้องเดี๋ยวจะให้ดูเด้อ เยอะมากเลยแถวบ้านค่อยนี่ เชื้อโรคมันจะไป ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องข้อยบ่เห็นคอมเมนต์อิหยังเลยข้อยก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงเนาะ ข้อยละงงกับตัวเองมากเลย ไม่เห็นนะพี่น้อง ก็คงจะไม่มีใครเขียนอะไรมาหรอกเนาะ ค่อยไม่เห็นจริงๆ ไอ้เจโล ดอกหญ้าฟันสิงโตเต็มไปหมดเลยจ้ะพี่น้อง เราจะมาดูโซโล่มาทางนี้มาลูกมา ตอนนี้ก็ประมาณเกือบจะทุ่มหนึ่งแล้วพี่น้อง ตะเว็นก็อยู่สูงอยู่พุ่นล่ะ สูงอยู่พี่น้อง 4 ทุ่มนั่นแหละถึงจะมืดที่นี่เนาะ พุ่นละดอกหญ้าฟันสิงโตพี่น้อง เนี่ยสวยมากเลยนะต้นฟันสิงโตมีแต่ต้นเบ้อเร่อเบ้อร่าพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ เต็มไปหมดอยู่นะอยู่หลังบ้านนี่แหละ เต็มจริงๆนะกอใหญ่มาก สวยงามไปหมด ลัดเลาะ อยากสินั่งตากแดดพี่น้องเย็นๆนะ วันนี้มันออกจะลมนิดหน่อยเนาะ ออกเย็นๆนะพี่น้อง ฮัลโหล Go to home ลูกชายข่อยไปใส่พุ่น ลูกชายไปไหนก็ไม่รู้ อันนี้ก็ดอกอันนี้พี่น้อง มันกินได้เด้ แต่ว่ามันบานกำลังจะร่วงโรย เต็มไปหมดเลย เต็มเลยที่นั่งก็ มีแต่ดอกเหลืองๆกับ เหลืองๆบนโต๊ะนี่มีแต่ไอ้นั่นได้เกสรพี่น้องเกสร ดอกไม้ ให้ดู ดอกไม้ข้างหน้าดีกว่าเนาะ พี่น้อง ดูดอกไม้หน้าบ้าน ให้ดูบรรยากาศเย็นๆตอน วันพุธเย็นๆจะทุ่มหนึ่งที่นี่นะจ๊ะ ยังแดด ได้เฮ็ดเวียกหลายแล้ว สวัสดีซุคนเด้อจ้ะพี่น้อง ค่อยทดสอบทดลองไลฟ์ดูทำไมค่อย ผู้ติดตามไม่ถึงพันแล้วมันก็ยากหน่อยนะพี่น้อง เวลาก็ไม่ถึง เราต้องทำยังไง Visa Visa meddelande Visa inte มาแล้วปะ ให้ดูบรรยากาศ ให้ดูดอกไม้ ดอกซากุระ แต่มันบ่แม่นซากุระเด้อพี่น้อง แต่มันเป็นดอกเชอร์รี่ มันเป็นดอกเชอร์รี่เด้อค่ะพี่น้อง เห็นบ่ เดี๋ยวนะ มันต้องเอาลงอย่างนี้ใช่ไหม มันเป็นดอกเชอร์รี่จ้ะพี่น้อง ดอกไม้ มันก็จะดีหน่อยเนาะ หน้าร้อนมันได้ออกมานั่งข้างนอกเด้อพี่น้อง หน้าหนาวนี่ติ ส่องหน้าต่างพะวอพะวอพี่น้องเอ้ย ส่องหน้าต่าง น่าเบื่อมากเลย ความสิเป็นโรคประสาทแล้วล่ะ พี่น้องเอ้ย มาอยู่เมืองนอกโดนก็ได้ <laughs> สิแม่นจ่มหยังให้ฟังดอกเนาะ สู้ๆ ทุกคนสู้ๆ บ้านเฮาก็จักสิไปเฮ็ดหยังกินพี่น้องเอ้ย คันสิเมืออยู่บ้านก็เด้ มีลูกมีเต้ามีครอบครัวอยู่ที่นี่เนาะ ทุกคนก็ต้องดิ้นรนสู้กันทั้งนั้น แม่นบ่พี่น้อง <laughs> ดูไอ้ตัวนี้ ไปนั่งลกหญ้าบ่พี่น้อง เพราะว่าสนามหน้าบ้านนี่มันมีแต่ ถ้าคนขยันก็ต้อง หญ้าที่เป็นเขี้ยๆเด้อพี่น้อง มันก็ต้องถอนออกเด้นี่ นี่พี่น้องเห็นบ่ เนี่ย ซุมนี่พี่น้อง คิ้วๆเด้นี่ แล้วก็นั่งเล่นกับหมาไปก็ถอนไปพี่น้องเอ้ย แต่ตอนนี้มันเย็นๆแล้วรู้สึกหนาวๆแล้วเนี่ย รู้สึกหนาวๆ เชโล รายงานตัวหน่อยครับ สวัสดีหน่อยครับ มักข้างนอกหลาย โซโล่รายงานตัวหน่อยครับ โซโล่สวัสดีหน่อยครับผม เลี้ยงทั้งหมาเลี้ยงทั้งคนพี่น้อง เห็นดอกไม้เหรอ สวยสวยเลย เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งดอกแอปเปิลนะพี่น้อง <coughs> ดอกแอปเปิลก็สวยนะ นี่ อันนี้ดอกเชอรี่เด้อ บาน กำลังบานเต็มที่เลย แล้วก็จะพามานะพี่น้อง กำลังจะบาน